แสนสิริเราเองเนี่ยดำเนินธุรกิจนะครับในเรื่องความยั่งยืนโดยยืนตามเรื่องของ อี เอส จี เลย E ตัวแรกก็คือเรื่อง environment S คือเรื่อง social และ G ก็คือ governance ความโปร่งใสอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆเราคุยกันในองค์กรจนกระทั่งเป็นนโยบายนะครับเข้าไปอยู่ในลักษณะของบอร์ดนะครับมีบอร์ดของ อี เอส จี เราเรียกว่าบอร์ด sustainability เลยนะครับซึ่งได้มีการกำหนดนโยบายในแง่ของการดำเนินงานยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของ E E นี่ทุกคนทราบอยู่เรื่อง environment นะครับแสนสิริเป็นบริษัทแรกในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เราได้มีการประกาศจุดยืนเราเลยว่าเราจะเป็นบริษัทแรกแห่งประเทศไทยในทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เราจะเป็น net zero ในปี สองพันห้าสิบ แล้วเราเองก็ได้มีการดำเนินธุรกิจของเรานะครับโดยมีการตรวจสอบธุรกิจว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับการ generate คาร์บอนไดออกไซด์ออกไปสู่บรรยากาศ ซึ่งเราใช้เวลาศึกษาร่วมประมาณหนึ่งปีจนกระทั่งเรารู้ตัวเองแล้วตอนนี้เรามีผลิตคาร์บอนไดออกไซด์มากน้อยขนาดไหน แล้วเราก็วางแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวออกไป นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยการทำเรื่องธุรกิจทางด้าน sustainability หรือ อี เอส จี เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการที่ให้พนักงานเรามีส่วนร่วม หรือคนที่เป็น partner ร่วมกับเรามีส่วนร่วมด้วย partner ของแสนสิริเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซัพพลายเออร์ผู้รับเหมา vendor ที่ทำงานร่วมกับเรา นอกเหนือจากพนักงานในแสนสิริเราเอง รวมถึงลูกบ้านของแสนสิริเองด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการในทำพวกเหล่านี้เนี่ยมาตรการต่างๆ ในแง่ของการทำงานก็ต้องให้หลายคนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามาร่วมในแง่ของการทำกิจกรรมเหล่านี้ เราแชร์ information หรือสิ่งที่เราทำแล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะเกิด ยกตัวอย่างอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยแสนสิริได้มีการทำเรื่องเกี่ยวกับ ecosystem ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของ environment ก็คือเรื่อง green เรามีการระดมซัพพลายเออร์เราทั้งหมด คนที่มีความสนใจอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องเกี่ยวกับ Net Zero เราก็มีการสอบถามซัพพลายเออร์เราไปทั้งมีประมาณสัก สี่พัน กว่าราย ปีที่แล้วมีลูกคนเข้ามาร่วมกับเราประมาณสัก สองร้อย กว่าราย ซึ่งเขามีความรู้สึกว่าโลกทุกวันนี้เองเนี่ยเขาต้องมีส่วนร่วมในแง่ของการที่จะพัฒนาอย่างไร สินค้าเขาที่มาขายให้เราเนี่ยจะทำไงให้เป็นสินค้า green เราก็มีการจัดงาน เราเรียกว่าเป็นงานเรื่อง Ecosystem ที่เรารวบรวมซัพพลายเออร์เราที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเข้ามาร่วมกันในแง่ของการมาให้ไอเดีย มาร่วมกันทำเวิร์กช็อปแล้วก็มาหาสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องของ Green Material อย่างที่สองที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าแสนสิริบางทีเราเองเราก็ต้องซื้อของจากซัพพลายเออร์เรามีการคุยวิธีการในแง่ของการก่อสร้าง หรือการหาวัสดุต่างๆที่ประกอบเป็นบ้าน ซึ่ง element ในบ้านเนี่ยมันมีวัสดุเป็นพันชิ้นเลย สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเขาก็เริ่มคิดว่าผลิตภัณฑ์เขายกตัวอย่างอย่างเช่นกระจกกระจกก็เริ่มมีการพัฒนากันขึ้นมา แผ่นพื้นที่มาจากไม้ลามิเนตพวกนี้วัสดุซึ่งมาจากน้ำมันเขาก็เริ่มมีการพัฒนาว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงให้วัสดุเขาเป็น green แสนสิริเราเองเราเกี่ยวข้องกับคนค่อนข้างเยอะทั้งซัพพลายเออร์ทั้ง สี่พัน กว่าเจ้า ลูกบ้านเราเองอีกส่งคนที่ที่จะเป็นคนที่รับสินค้าของเราไปนะครับเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่พนักงานของแสนสิริเราเอง ซึ่งพนักงานแสนสิริก็มี สี่พัน กว่าคน ผมคิดว่าเรื่องท้าทายที่สุดจริงๆ ก็คือการให้องค์ความรู้ ให้เขาคิดที่จะไปต่อยอดได้ หรือแม้แต่ซัพพลายเออร์ของเราเองเนี่ยทำยังไงให้เขาคิดต่อโจทย์ที่เราให้ไปว่าโอเคเราต้องการ material ที่เป็น green ผู้รับเหมาวิธีการก่อสร้างอย่างไร ที่จะทำให้เกิด waste น้อยที่สุด